พวกเขาคิดว่าแค่จับมันได้แต่ไม่รู้เลยว่ากำลังปลุกอสูรที่โลกไม่ควรเห็นอีกครั้ง เสียงปืนดังสนั่นกลางป่าใหญ่ ทีมนักล่าหลายสิบคนบุกเข้าไปในหุบเขาลึก พวกเขาได้รับภารกิจ จับคิงคองยักษ์ย้ายให้ได้เพื่อจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ เสียงลมหายใจหนักๆดังมาจากเงามืด ต้นไม้เริ่มสั่นสะเทือน และทันใดนั้น ร่างมหึมาของคิงคองโผล่ขึ้นจากเงา ดวงตาสีแดงเพลิงจ้องตรงมา นักล่ากราดยิงไม่ยั้ง แต่กระสุนไม่ระคายผิวมันเลย มันคำรามลั่นป่า ก่อนใช้มือเดียวเหวี่ยงรถบรรทุกทั้งคันลอยไปไกล เสียงกรีดร้องดังสนั่น คิงคองเริ่มอาละวาด จับคนขึ้นมาขว้างกัดกินอย่างบ้าคลั่ง ควันไฟคำรามเสียงปืนและเลือดปะปนกันทั่วป่า สุดท้าย มีเพียงเสียงลมหายใจหนักๆที่เหลืออยู่ และป่าก็กลับสู่ความเงียบอีกครั้ง แต่ไม่มีใครกลับออกมาได้เลย